ช่วงนี้ก็มาเที่ยวอีกแล้วนะช่วงนี้ก็ วันทำงานก็จะทำงาน ช่วงนี้อาทิตย์หนึ่งก็ทำงาน4 วันหยุด4หยุด3 วัน วันหยุดปั๊บก็ ออกเที่ยว <laughs> ออกเที่ยวออก ไปเรื่อยๆนะหาที่กินหาที่เที่ยวไปเรื่อยในแต่ละวัน วันนี้ก็นะภารกิจปกติก็เดินทางเข้าไปบ้านแม่ที่พังงาตลอด ผ่านมาไม้ขาวอีกแล้วนะผมมา บ้านไม้ขาว นะกันอีกแล้ว แต่ตอนนี้คือพี่เขาทำร้านเพิ่มเติมนะ มีอาหารตามสั่งด้วยนะครับ แล้วก็ เขาโพสต์ไว้ใน Google Map นะครับพิมพ์หาใน Google Map ได้เลย จะเขียนว่าหนำนาตาเนตรนะครับ ก็มีขนมจีนนะครับ มีขนมจีน มีอาหารตามสั่ง มีน้ำปั่นอะไรต่างๆ แล้วก็ช่วงนี้ประมาณนี้ต้นเดือนมีนา มีต้นปอเทืองกำลังขึ้นนะ เดี๋ยวผมไปถ่ายให้ดู เห็นว่าพี่เขาบอกว่าเมษาเนี่ยมันจะออกดอก บานสะพรั่งเลย เหลืองๆ มาถ่ายรูปกันได้ แล้วก็แวะมาทางไม้ขาวตรงนี้ พิมพ์ใน Google Map ก็หาเจอนะ แล้วก็ช่วงประมาณสิงหาขึ้นไปอ่ะ เขาจะทำนา ตอนนี้นาหมดไปแล้ว นะมาชมกันได้เรื่อยๆ ก็ไปเที่ยวกันเรื่อยเดี๋ยววันนี้ผม ถ่ายอัปเดตได้ดูเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้แถว แล้วก็ตรงนี้จะมีเขาอยู่เขาหนึ่งเดี๋ยวผมจะขึ้นเขาดู เขาบ้านบางดุกหรืออะไรวะ บ้านบางดุก รู้สึกว่า เดี๋ยวเราไปกันเรื่อยๆนะจ๊ะ ไปก่อนครับไปก่อนครับครับผม เดี๋ยวก็มาเที่ยวแล้วมาเรื่อยๆนี่มีเขามีขนมจีน อาหารตามสั่งข้าวต้ม เปิดตึงประมาณสักกี่ถุงมาหลักๆ ถึง4 ทุ่มเลย
ไม่แน่บางทีก็ถ้าลูกค้าต่อเนื่องก็
ไม่แน่ อ๋อถ้ามีลูกค้าอยู่ใช่ไหมครับ
มานั่งกินข้าวต้มส่วนมากจะดึกๆเข้ามาไง มันถึงประมาณ
ตอนเช้า
ช่วงเช้านี่จะเน้นขนมจีนอย่างเดียวครับ
นั่นนะครับจะเปิดกี่โมงเปิดกี่โมง
ซึ่งอาหารตามสั่งนี่ก็ ช่วงเช้านี่ก็ตีออก
คือตอนเช้านี่ มีน้ำจีน
ครับขนมจีนเป็นหลัก
ช่วงละตีออกตอนว่าเช้าขึ้นไป
ใช่
หาตามตั้งประมาณสักเที่ยง
ครับใช่
ประมาณนี้แหละกันนะ
ประมาณนี้ครับ
ตี 11ขึ้นไปนะแล้วก็ยาวไปเรื่อยๆถ้ามีลูกค้า ครับผม นะก็มีอาหารก็เนี่ยประมาณขนาดนี้ เที่ยวกันเรื่อยนะแล้วก็แวะผ่านไปได้เหมือนผมผ่านมาเนี่ยมันจะมี พี่เขาปลูก ข้าวไว้ คือผ่านมาเที่ยวอ่ะเพราะว่าแนวของธรรมชาติช่วงนี้มีนาเนี่ยแห้งแล้งไม่ต้องบอกนะเขาจะให้น้ำให้อะไรอยู่เรื่อยๆตอนนี้ก็มีต้นข้าวบางส่วนปลูกเดี๋ยวถ้ามันขึ้นแล้วก็จะได้ฟิลของมันอ่ะแล้วก็จะไปดู ต้นปอเทือง ผมสายเดินทางเที่ยว <laughs> วันนี้ มีเวลาก็จัดกันสักหน่อยแน่ ไปกันเรื่อยครับเพราะว่าเรา ความอยากเที่ยว มันจะหมดไปเรื่อยๆถ้าคุณไม่เที่ยว ต้องหา เดี๋ยวเมษาประมาณ กลางเมษานะผมมาอีกว่าต้นปอเทืองกำลังออกนี่เขาหว่านปอเทืองไว้นะ แล้วก็เขาจะไถกลบตอนช่วงมัน ถ้าพูดเลยแล้งขนาดนี้นะไม่ได้โดนน้ำเนี่ยนะเขาขึ้นนะ แล้วก็เดี๋ยวพอออกดอกเนี่ย2 แปลง นะพี่เขาทำไว้2 แปลง เดี๋ยวตอนออกดอกเนี่ยมันจะเหลืองไว้ทั้ง บริเวณนี้พอดอกมันร่วงเสร็จเขาก็จะไถกลบ เขาหว่านไว้2 แปลงนะฮะเพราะว่าอย่างน้อยคือ มันเป็นสถานที่ ท่องเที่ยวอะนะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอะ มันก็จะได้ถ่ายรูปได้เขาได้ประโยชน์ นะครับที่กว้างๆชิลๆสบายๆ แดดร้อนหน่อยไม่ใช่ปัญหา <laughs> เราสายเที่ยว นะแวะมาลมพัดสบายผมกินขนมจีน ไปกันเรื่อยๆโน่นเป้าหมายอีกที่หนึ่ง ผมเห็นเขานี่ด้วยนะขับรถมาแล้วเห็นภูเขา รู้สึกเขาบ้านบางดกนะถ้าจำชื่อไม่ผิดนะครับกลาง GPS เดี๋ยวขึ้นไปดูเห็นว่าทางค่อนข้างชันผมดูก่อนไปได้แค่ไหนเพราะว่าเห็นว่า มันมีที่สำหรับตั้งแคมป์ได้ด้วยเฮ้ย แล้วเป็นสถานีขวดวัดเรดาร์ แค่นั้นเอง ของ การบินหรือเปล่าไม่รู้นะครับพี่เขาบ่าวประมาณนั้นเดี๋ยวผมไปดูรายละเอียดทีผมจะขึ้นไป นะชอบขึ้นเดี๋ยวไปดูว่า เป็นไงบ้างโน่นสถานีกวดวัดเรดาร์ จุดมุ่งหมายไม่มี แต่ ไปกันเรื่อย จัดไปครับ วันนี้ไม่ได้ตั้งใจที่จะ อะไรนักหนาไปแบบชิวๆเป้าหมายไม่มีแล้ว แต่ก็หาไปเพื่อนๆเที่ยวกันเรื่อยแล้วฮะ ข้าวกำลังขึ้น เดี๋ยวขึ้นออกรวงสวยนะ แล้วก็ปอเทืองก็ขึ้นด้วยเมษา เดือนหน้าอีกประมาณเมษาไหมครับ เข้าไปข้างในเมื่อกี้ผมไปตรงที่หนำนาตาเนตรนะครับหรือผืนนาแปลงสุดท้ายตอนนี้ก็คือหนำนาตาเนตรแกได้ทำร้านอาหารน่ะ ขายขนมจีนต้องเช้า อาหารตามสั่งช่วงเที่ยงแล้วก็ขายข้าวต้มไปติดช่วงเย็นๆ กลางคืน นะครับไม่ไกล เนี่ยไปอย่างนี้ประมาณสักไม่ถึงกิโลนะครับเข้าไปอุดหนุนผมก็ไปดูเรื่อยๆเดี๋ยวมีปอเทืองอะไรไปถ่ายให้ดูอีกตรงนี้ เห็นป้ายหลักๆก็คือบ้านไม้ขาว ชิวครับ บ้านไม้ขาวนะเห็นป้ายบ้านไม้ขาวเนี่ย มันจะมีเขาอยู่ลูกหนึ่งที่เป็นเขาเรดาร์ เขาเรดาร์นี่ทางออกไปนี้ก็คือเดี๋ยวทางออกไปไม้ขาวข้างหน้า แล้วก็ ทางนี้เข้าไป วัดไม้ขาวบ้านไม้ขาวตรงนี้จะมีป้ายอยู่ป้ายหนึ่งโอ้เห็นไม่ชัดเลย สถานีโท คมนาคม เขาบ้านบางดุก2 กิโล เดี๋ยวผมดูว่ามันจะขึ้นไปได้ขนาดไหนนะครับทางเห็นว่าค่อนข้างที่ขรุขระ ชันพอสมควรและขรุขระด้วยผมชอบ ทางค่อนข้างที่จะมีความลาดชันอยู่สัก30ได้เลยนะ เดี๋ยวผมทางคือ เอาง่ายๆนะทางเขา ขรุขระ มากด้วย ไม่เหมาะสำหรับสายที่ นั่น ทางสวนทางได้ไหม แอบกันได้นะครับแต่ผมจะขึ้นไปดู ขรุขระครับขรุขระ เปรียบเท่าทางดินเลย แต่ก็เป็นลาดยางอยู่ ขึ้นสำรวจหน่อย เอ้า อ๋อมีทางผ่านของ มีบ้านด้วยมีบ้านด้วย โอ้โห โอ้ยบ้านเรือนไทย โอ้ทางชันมาก โอ้เหมือนน่าจะเขาจะยกไว้เป็นรีสอร์ทนะแต่ดูทางล้างแล้วค่ะท่าน มัน เดี๋ยวขากลับค่อยมาดูตรงนี้ <laughs> ทางมันชันไงขาขึ้นค่อนข้างจะลำบากเพราะว่าไม่อยากจะจอด เป็นสวนยางชาวบ้านด้วยนะ เดี๋ยวดูว่ามันมีที่สำหรับชิวๆได้ปะ เปลี่ยวนะครับเปลี่ยว สวนยางครับสวนยาง ขรุขระอยู่ด้านล่างนิดหน่อยพอขึ้นข้างบนแล้วก็สบายครับดูว่ามันมีชิวให้ เห็นว่ามีพระอยู่ข้างบนนะผมไม่แน่ใจเดี๋ยวนะครับผมขึ้นไปเรื่อยๆ2 กิโล ทางวิ่งสวนทางกันได้นะท่านนะ วิ่งสวนทางไปถึงอีกคันหนึ่งแอบ <laughs> แต่ทางด้านบนทางเรียบนะ ความชันสัก15 องศาได้นะ ขับเรื่อยๆนะครับเรื่อยๆเนี่ย ว่าขึ้นเรื่อยๆไม่นั่นไม่ต้องเชียนเกียร์อะไร ลากเกียร์หนึ่งแบบสบายๆชิวๆ เพราะว่ามันจะได้ไม่โอ้โห นี่ อดไม่ได้ที่จะนิดนึง โอ้เห็นวิวทะเลเลยตรงเนี้ย ไม้ขาวเห็นไหม โอ้ ทะเลทะเลทะเล ตรงนี้ไม่มี แต่ว่ามันไม่เหมาะขาลงดีกว่าอย่างนะขาขึ้นนี่เดี๋ยวไปใหม่ ทางมันชันไง ขาลงดีกว่า ขาขึ้นนี่ไม่เหมาะที่จะหยุดแวะดูเลยแต่เห็นวิวแล้ว <laughs> ท่าน นี่ฮะตรงนี้โอ้โห เห็นวิวแล้ว เดี๋ยวขอขึ้นไปสุดทางดูก่อนนะครับท่าน สายโหด มันมีบ้านของชาวบ้านที่มาทำสวนนะครับแล้วก็แต่ผมยังไม่เห็นตัวบ้านเป็นแหลกนะ ผมอยากขึ้นไปดูว่ามันคืออะไรยังไงเราสายสำรวจ เขาบ้านบางดุก มี ถ้าตามที่ผมคาดนะถ้ามีเนี่ยมันจะมีสวนและมีชาวบ้านที่เขามาทำสวนทำไร่ มันมีสายไฟขึ้นนะท่านไง ต้องให้ทางกันหน่อยอ่ะ ต้องให้ทางนะให้ทาง คนทำสวนนะผมว่ามีอยู่ อ๋อมันหมดแล้วครับมันเป็นของสถานีกวดวัดอากาศเขา นะ อ๋อหมดทางแล้ว สถานีเรดาร์เดี๋ยวขึ้นไปชมหน่อยอ๋อของการบินนะของการบิน เป็นสถานีเรดาร์ สวัสดีครับ
ครับ
ไปไหนครับเนี่ย
เนี่ยครับตามว่ามาเช็คไฟ
อ๋อไม่ใช่ก่อนอันนี้เป็นของสถานีเรดาร์ของ
ใช่ครับของ
วิทยุการบินนะครับ
วิทยุการบิน
เป็นเขาเปลี่ยวน่าดูนะถ้ากลางคืนนะฮะ
ใช่ อันตรายครับ
ใช่ ขอบคุณครับผม ก็เป็นสถานีเรดาร์นะกลางคืนน่าจะเปลี่ยวน่าดู ก็จะมีคนทำงานอยู่เฉพาะ อะไรนะครับ
เข้าไม่ได้ครับเพราะว่าถ้าเข้าไปปุ๊บสัญญาณมันจะแจ้งไปที่หอ
อ๋อในนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ครับผม
ในรั้ว
ครับผมไม่เป็นไรเดี๋ยวขอดูข้างนอก
ถ้าว่าข้างๆอะไรได้
ได้ครับ นะเป็นพื้นที่ควบคุมนะใช่เราจะไม่เข้าไปข้างในของเขา
สัญญาณมันจะยิงไปที่หอไง
โอเคเรามาเที่ยวอย่างนี้แค่นี้เพราะว่าข้างบนนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับมันมีแค่เป็นสถานีเรดาร์ แล้วลานกว้างๆแล้วก็อาณาเขต มันมีคนดูแลอยู่ครับกลางคืน หรือว่าเขามันมีแค่สถานีอย่างเดียว
แต่ว่าถ้าว่ามีอะไร เข้ามาใกล้
เข้าไปบริเวณข้างในที่ผ่านรั้วเข้าไป
จะมีสัญญาณยิงไปที่หอ
ครับผม
เนี่ยพอลงไปก็จะเห็นหอสูงๆฝั่งนู้นไหม ที่ว่ายกขึ้นแล้วก็เป็นหกเหลี่ยม
มันยังไม่เห็นนี่ผมเพิ่งขึ้นมาผมขึ้นดูว่าข้างบนมีอะไรบ้างมันก็ไม่มีอะไร อันนี้ก็ไม่มีลานมีแค่นี้ใช่ไหมครับ
อันนี้เป็นจุดสูงสุดแล้วเหรอ
สูงสุดแล้วใช่ไหมโอเค
ของวิทยุการ
ครับผม
ของเรดาร์นั่นนะครับ
เพราะที่เหลือแล้วก็จะเป็นเขตของชาวบ้านนี่ก็ทำสวนทำไร่ไปด้านล่างด้านล่าง
ใช่ครับข้างๆนี่ก็ขอดีเทคแล้ว
ใช่มันมีของศูนย์อากาศ โอเคครับ
ครับ
ขอบคุณครับผม โอเคข้างบนนี้ก็เป็นศูนย์เรดาร์นะแล้วก็ศูนย์ของสัญญาณโทรศัพท์อะไรต่างๆหลายๆบริษัท ก็ขึ้นมาสำรวจแล้วมันไม่มีที่ที่จะ ให้เข็มนะตรงนี้บริเวณนี้ไม่มี นะไม่มีที่ให้เข็ม เดี๋ยวเรากลับรถแล้วก็ไปดูข้างล่างกันต่อ ไปกันต่อเลยก็หลักๆบนยอดเขานะครับมันเป็นของวิทยุการบินนะแล้วก็ของสถานี เป็นเรดาร์วิทยุการบินแล้วก็ของสถานีของ ดาวเทียมเลยต่างๆไม่ใช่ดาวเทียมสัญญาณโทรศัพท์ต่างๆฮะนะครับ มันไม่มีที่ให้ ชิลจริงๆแบบ นะครับไม่มีที่ให้ชิลจริงๆถนนก็ ขับรถสวนทางได้ ต้องแอบอีกคันหนึ่งแต่ไม่มีจุดให้แบบมันเป็นป่านะท่าน มีบ้านที่เคยมาทำไว้มันเป็นป่ามันเป็นป่า เดี๋ยวผมลงแบบเรื่อยๆแล้วกัน สองข้างทางนี่ว่าป่าชัดๆอ่ะ เปลี่ยวแล้ว ไม่มีที่ เขามาจัดทำเข็มอะไรต่างๆนะครับเขาบ้านบางดุก เสียดายนะ เขามีสายไฟที่มันใช้ขึ้นมา ของระบบเรดาร์อะไรต่างๆเนี่ยเยอะครับนี่ที่เขาทำอยู่ จุดบางจุดเนี่ย ชาวบ้านน่าจะมาหาของป่าโน่นนี่นั่นนะ สูงครับแล้วก็ สวนของ เรียกไงดีนะ ทางขึ้นมันทางต้นนะมันขรุขระหน่อยไง มันเลยทำให้ เนี่ยบางสวนนี่น่าจะมีสวนที่เขาทำสวนทำไร่โอเคอยู่ การเดินทาง วิวสวยนะครับสวนยางบางสวนเนี่ยวิวสวยครับ แต่ด้วยความว่ามันมีต้นไม้ใหญ่ปกคลุมนะมันเลย เสียดายนะ <laughs> เนี่ยวิวข้างนี้เหมือนกับผมมองนะมองกระขี่รถนะเป็นสวนเป็นต้นไม้ใหญ่ปกคลุมถ้าเป็นที่เตียนนักหน่อยก็เจียมเจ๋วโอเค สวยครับวิวเนี่ยฝั่งนี้สวยแต่ว่ามีรถตามหลังมา2 คันนี่โอ้โห เสียดายนะวิวตรงนี้วิวตรงนี้ครับวิวตรงนี้สวยมาก นะเดี๋ยวขอ แอบข้างทางนิดนึงเปิดไปอะไรต่างๆทางขึ้น ด้านล่างค่อนข้างขรุขระนะด้านบนเนี่ยผมว่าผ่านอยู่ นะครับถนนที่เขาขึ้นมาดูแล service โอ้โห สวนยางตรงนี้นะ โอ้ยเขาเจ้าของสวนนี้อิจฉา <laughs> เราชอบอิจฉาเขา นี่ เจียมอยู่นะ วิวทะเลจากภูเขามีหลายๆจุดอยู่ตรงนี้ไปมองมันเห็นโซนไหนอะเนี่ย นี่ถนนใหญ่ไหมไม้ขาวไหมครับเนี่ยผมไม่แน่ใจนะ ใคร นี่ผมออกผมจำนี่ถ้าออกทางนี้ไปถึงนี่มันต้องออกทางนี้ใช่ไหม นี่ผมลองเขาอยู่คือบางทีขึ้นเขาแล้วผมหลงทิศเหมือนกันนะครับ นี่ข้างล่างใช่ไหมถนนใหญ่ ไม้ขาวค่ะน่าจะไม้ขาวใช่เลย ถนนนี่ถนนเห็นวิ่งอยู่ โอ้ วิวข้างบนนะตรงนี้นะ เพราะว่าโซนตรงนี้มันเป็นป่าแล้วก็ตรงนี้มียางเล็กน้อยสวนยางอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ทำร้าน <laughs> เฮ้ยนะ ทำร้านนะมองโอ้โห ได้อะได้วันฝนตกวันชิวๆ แต่น่าด้วยหลายๆองค์ประกอบนะทางอาจจะลำบากสักหน่อย แต่ว่าผมเป็นจุดที่น่าจะทำที่ท่องเที่ยวนะ สำหรับคนคิดง่ายมันทำยาก <laughs> สวยครับสวย ร่มไม้ดีวิวสวย แต่ผมว่าผมชอบวิวภูเขา มันมีคนมาลงทุนเยอะอยู่เหมือนกันนะครับบ้านเรือนไทยเนี่ยฮะโอ้บ้านอย่างเก็บเลย ผมเห็นตั้งแต่ไกลนะแต่ วิวสวยนะผมไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น นี่บ้านเรือนไทยนะ ก็เขาไม่คิดเหมือนเราแหละมาทำโน่นทำนี่ไว้สวยๆแต่เนี่ยฮะตอนนี้มันล้าง ไปเสียแล้ว ไม่รู้ว่าสร้างเสร็จไหมนะอาจจะสร้างไม่เสร็จ อาจจะมีปัญหาก็ไม่ว่ากันนะครับ นี่ฮะ โอ้โหบ้านวิวสวยนะครับเนี่ย ร้างครับร้าง เสียดาย อ๋อโน่นน้องว่าหอมันจะมีหอตอนนู้นเชื่อมต่อกับด้าน หอการบิน ไม่มีโอกาสไปดูกัน ตรงนี้ไม่รู้ว่าทางไปเข้าสวนของใครนะฮะเนี่ยไม่เข้าไปแล้วนะครับ เราพอดีพอดี เนี่ยนนหอแต่นนไปกว้างกว้างนะ สวยดีถ้าอยู่อีกเขานึงโน่น เราขึ้นแบบพอดีพอดี เอาแบบพอดีพอดี <laughs> สูงอยู่นะครับ มันไม่มีสถานที่เตียนๆแบบยังไงอ่ะมันเลยทำให้ ต้องสำรวจเหมือนผมว่าผมไม่รู้หรอกว่ามันไปเที่ยวได้หรือเที่ยวไม่ได้แต่ก็คือเป็นหอควบคุม มันไม่ได้มีที่ เที่ยวนะครับ สรุปว่าคือไม่มีที่เที่ยวแล้วก็ ไม่ปลอดภัยหลายๆอย่างเปลี่ยวครับทางชันแบบล็อกๆทางขึ้นได้สบายแต่ทางชันล็อกใครขึ้นไปเที่ยวมันก็ คือไม่ได้จุดท่องเที่ยวอ่ะง่ายๆเลยจบที่นะครับ เป็นสถานีโทรคมนาคมบ้านบางดุกมันไม่ใช่จุดท่องเที่ยวนะ เราชอบหาที่อย่างนี้แหละฟินนะครับผม โอเคเดี๋ยวไปกันข้างหน้าต่อนะครับออกไปเลยข้างนอกไปข้างหน้ากันต่อครับผมเดี๋ยวดูครับว่าไปไหนกันต่อ ปิวไปไหนชิวๆ